สวัสดีจ้า มาพบกับช่องครัวบ้านนอกกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามากินข้าวโพดต้มจ้ะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ เขาหักมาใหม่ๆเลยจ้า เลยเอามาต้มเองจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ฝักเต็มเลย อันนี้แทะไปแล้วจ้ะ กัดกินไปแล้วจ้ะ อุ๊ย โอ้ย จะได้กินไหมเนาะ เอาฝักใหม่ โอ้ หาฝักใหม่จ้ะ โอ้ ฝักเต็มๆ แน่นๆ จ้ะ อื้อหือ ผักใหม่นี้มันหวานจ้ะ ต้มใส่แต่เกลืออย่างเดียว หวานมากๆ เลย ถ้าค้างคืนมันจะจืด อันนี้หักเลยแล้วก็ต้มเลยจ้ะ ไม่ได้ค้างคืน หวาน <laughs> แทะหั่นแบบนี้เลย แค่ฝักแก่ๆ เม็ดเต็มๆ อื้อหือ ติดฟัน ข้าวโพดข้าวเหนียวหากินยากจ้ะ แต่สีเหลืองหากินง่าย ชอบมาก ถ้าไปเห็นที่ไหนต้องซื้อจ้ะ แต่ต้องถามเขาก่อนว่าหักค้างคืนไหม ถ้าหักค้างคืนมันจะจืด เอามีดปาด แล้วก็ช้อนตักกิน ยังมันไม่แซ่บแบบเรากัดแบบนี้เลย อื้อหือ แซ่บมากๆ เลย กินแทนข้าวเลยจ้ะ ช่วงนี้ค่อนข้างชั่วหน่อยจ้ะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แค่ตอนเช้ามืดอากาศเย็นๆ ขนาดไม่หนาวตอนเช้า ประมาณ 14-15 องศาจ้ะ แต่พอสายๆ อุณหภูมิก็จะขึ้นจ้ะ 20 18 19 แบบเนี้ย แบบเนี้ยกำลังดีจ้ะ ตอนนั้น 11 12 องศาไม่ไหว หนาวมาก มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนจ้า